สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมวิธีการขยายพันธุ์บีโกเนียนะครับเป็นเป็น ไม้ที่อวบน้ำนะครับดูแลง่ายนะเจริญเติบโตได้ดีในที่ร่มลำไรนะครับ บีโกเนียมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับอันนี้เป็นบีโกเนีย ที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินนะครับมีหัวด้วยนะครับนี่เป็นบีโกเนียลำ นะบีโกเนียลำนะมีลำต้น กึ่งแก่กึ่งอ่อนขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นบีโกเนียที่แตกพุ่ม นะครับแตกพุ่มอยู่ อยู่ตรงบริเวณเหนือพื้นดินขึ้นมานะครับวิธีการง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นบีโกเนียลำเราก็สามารถตัดกิ่ง นะครับตัดกิ่งมาลักษณะนี้ตัดยอดมานะครับถ้าเป็นบีโกเนียที่เป็น ไม่มีลำนะครับเราก็ตัดใบอย่างนี้มา ปักชำได้นะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับก็มีมีดคัตเตอร์คมๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็น วัสดุในการปักชำของผมนะครับอันนี้ผมก็ใช้พวกมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็ถ่านไบโอชาแล้วก็ พวก ดินหมักนะครับดินหมักส่วนผสมก็จะมีหลายๆอย่างนะครับนี้ก็พยายามที่จะ เอามาทดแทน ของต่างประเทศนะครับของต่างประเทศนั้นเขาก็จะมีใช้เพอร์ไลท์ใช้ peat moss อะไรเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้เราพยายามที่จะไม่ใช้นะครับซึ่งก็ก็ได้ผลดีนะครับโดยเฉพาะนี่มีส่วนผสมของมูลไส้เดือนกับ กับ ถ่านไบโอชานะครับซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีมากนะครับ หลังจากที่เราเราได้ใบมาแล้วอย่างนี้นะครับมันก็ไม่ยากนะครับ เราก็ปักชำลงไปเลยนะครับแล้วก็กดลงไป อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ เห็นไหม หลังจากนั้นเราก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มลำไรนะครับ รับแสงได้บ้างนะครับแต่อย่าเอาไปไว้ในที่มืดเราก็รดน้ำ นะครับวันละครั้งนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะเขาก็จะแตกเป็นหน่อขึ้นมาแบบนี้อันนี้คือใบที่ผมเอามาปักชำนะเนี่ย ตัวนี้ นะครับเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาอันนี้คือหน่อใหม่นะครับเราจะใช้ขวดแก้วไอ้แก้วน้ำพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นแก้วสีดำก็ได้ ครับหรือถ้าเป็นบีโกเนียลำเราก็ปักมานะครับ เอ่อ เราก็ เอามาปักลงไปนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนเขาจะออกรากนะครับแล้วก็จะมี ยอดใหม่แตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถ นำเอาไปปลูกขยายพันธุ์ได้แล้วก็เอาไปเลี้ยง เพื่อจำหน่ายได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์บีโกเนียแบบ ง่ายๆถ้าใคร มีบีโกเนียอยู่ที่บ้านก็สามารถเอามาลองทำได้นะครับอันนี้ก็สามารถสร้างรายได้รายได้ให้กับ ทุกๆท่านได้ดีพอสมควรนะครับครับนะขอบคุณมากครับ